ขึ้นค่ะดีขึ้น
กำลังใจ
กำลังใจมาเต็มค่ะ เพราะว่าแฟนคลับก็น่ารักมาก แล้วก็ให้พลังพลังงานแบบให้กำลังใจมหาศาลเลยตอนนี้คิดว่า จากกำลังใจจากพลังที่ที่ทุกๆคนให้มาพี่ตูนเขาได้รับ แล้วก็มันก็ทำให้เขาเขากลับมาเข้มแข็งกลับมากลับมายิ้มได้เหมือนเดิมค่ะ
ยังคงมีอาการเครียดอะไรอย่างนี้อยู่ไหมคะ
ไม่ค่ะไม่ตอนนี้ก็คือเอ่อถือว่าเบรกแล้วก็เดี๋ยวพอถึงเวลาก็ก็น่าจะกลับมาทำงานเหมือนเดิมค่ะ
เครียดหนักมากแบบวางไมค์ไปพัก
No ไม่ไม่ขนาดนั้นค่ะ คือเท่าที่ก็รู้จักพี่ตูนมาพี่ตูนไม่ใช่คนยอมแพ้อะไรง่ายๆอยู่แล้ว ดังนั้นโอเค ปัญหาที่เกิดขึ้นมันมันอาจจะเป็นช่วงให้เราได้เรียนรู้เป็นบททดสอบอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยซึ่งตอนนี้พอมันพอมันมันผ่านมาเขาก็ได้กำลังใจได้ได้พลังงานจากทุกคน ซึ่งก็ว่าความรักที่เขาได้จากจากทุกคนรอบข้างนี่แหละมันมันเป็นสิ่งที่ทำให้เขาไม่ยอมแพ้อะไรง่าย ๆ แน่นอน
ไม่มีวางไมค์แน่นอนใช่ไหมพี่ก้อย
โอ้เขาแบบเวทีหรือการร้องเพลงมันคือชีวิตจิตใจของเขาอะค่ะ คือแค่นี้ไม่ทำให้เขาล้มเลิกอะไรง่าย ๆ แน่ๆค่ะ
จะเปลี่ยนวิธีเป็นการที่ออกไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยไหมคะมีช่วงที่แบบว่าพักงานไป
อืมจริงๆจริงๆตอนนี้ก็ก็ถือว่าเขาก็พักผ่อนให้เขาได้พักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยใช่